สวัสดีครับ พบกับ sportlism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของวอลเลย์บอลหญิงลีกเกาหลีใต้ ซึ่งมีความเคลื่อนไหวในประเด็นของเมื่ออของฤดูกาลหน้าที่เขาจะยกเลิก free agent แล้วก็ให้ทางสโมสรติดต่อนักกีฬาเอง แต่ว่าเรื่องของเรื่องคือเขายัง fix ค่าจ้างอยู่ไม่ให้เพิ่มหรือว่าอะไรมากไปกว่านี้ ซึ่งตรงนี้มีประเด็นที่น่าสนใจที่ว่าทางโคโวก็เขาก็หวั่นเรื่องของการที่ว่าอาจจะมีจ่ายเพิ่มหรือว่าอะไรเงี้ยเพื่อที่จะเป็นการมัดใจนักกีฬาโควต้าเอเชียอันนี้ย้ำว่าในส่วนของโควต้าเอเชียนะครับ เนื่องจากว่าแน่นอนถ้าเกิดว่าทีมไหนเขาอยากได้คนนี้หรืออยากได้ให้คนให้คนนั้นอยู่ต่อเนี่ยก็อาจจะต้องพยายามมัดใจด้วยความที่ค่าจ้างมันเท่าๆกันนะครับก็เลยอาจจะไม่ได้เกิดแต้มต่อจากบางสโมสร ดังนั้นแน่นอนนะครับว่านี่เป็นสิ่งที่เขาคาดการณ์ว่าเดี๋ยวจะมีการให้ให้เพิ่มในส่วนอะไรต่างๆ นานานอกเหนือจากค่าจ้าง ซึ่งเขาก็จะระวังตรงนี้แล้วก็จะมีการลงโทษด้วย ถ้าเกิดว่าพบว่าทีมไหนทำผิดกฎ แล้วก็ในส่วนของโมเมธนชานี่คือทางสื่อก็พูดถึงเยอะเลยนะครับว่าแน่นอนว่าน่าจะได้เล่นต่อ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้พูดตรงๆเขาก็อาจทางโคโวก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องกรณีไฮพาสกับทางโมเมธนชาเช่นกันว่าจะมีอะไรที่มีการจ่ายเพิ่มหรือเปล่า แล้วทางไฮพาสเนี่ยก็พยายามเร่งที่จะต่อสัญญากับทางโมเมเช่นกัน ก่อนที่ระบบโควต้าเอเชียในวอลเลย์บอลอาชีพจะเปลี่ยนสู่ระบบ free agent นะครับก็มีการเตรียมซุ่มมีดีลลับว่างนะครับมีมีดีลลับแน่ๆแล้วก็ซุ่มดึงผู้เล่นกันแล้ว ทำให้ขณะนี้ทีมวอลเลย์บอลของทางโคโวครับทั้งชายและหญิงก็ได้เริ่มเปิดศึกนอกรอบ เพื่อแย่งชิงตัวผู้เล่นฝีมือดี ในขณะที่การแข่งขันวีลีกฤดูกาลนี้กำลังเข้าสู่ช่วงครึ่งหลังเหลืออีกไม่กี่นัดนะครับ แล้วก็ได้เริ่มดำเนินการในทางลับในเบื้องหลังนะครับ เพื่อดึงตัวผู้เล่นเอเชียมาเสริมทัพในฤดูกาลหน้าแล้ว เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่สหพันธ์วอลเลย์บอลเกาหลีใต้หรือโคโวได้มีมติในการประชุมคณะกรรมการเมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้ว ให้เปลี่ยนมาใช้ระบบ free agent โดยจะเริ่มใช้กับโควต้าเอเชียในฤดูกาล สองพันยี่สิบหก สองพันยี่สิบเจ็ด แล้วก็สำหรับผู้เล่นต่างชาตินะเป็นอีกฤดูกาลหนึ่งก็คือ สองพันยี่สิบเจ็ด สองพันยี่สิบแปด ซึ่งการเปลี่ยนผ่านนี้ก็เห็นเห็นพ้องนะครับ เกิดจากความเห็นพ้องที่ว่าระบบ Tryout หรือการคัดเลือกแบบเดิมมีข้อจำกัดในช่วงไม่กี่ปีนี้ปีที่เกิดขึ้น เช่นระดับทักษะของผู้เล่นที่มาคัดเลือกเริ่มลดลง และความยากลำบากในการหาผู้เล่นทดแทนระหว่างฤดูกาล โดยผู้เล่นที่เคยผ่านระบบ Tryout ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม จะต้องถูกคัดเลือกผ่านระบบ Free Agent ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะ แล้วก็ค่าตอบแทนเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับสำหรับทีมหญิงเนี่ย หนึ่งแสนสองหมื่น ปีที่สองก็ หนึ่งแสนห้าหมื่น อย่างไรก็ตามเมื่อเปลี่ยนมาเป็นระบบ Free Agent หากตรวจพบว่าทีมหรือผู้เล่นมี การกระทำที่ผิดกฎเช่นการทำสัญญาเกินเพดานเงินที่กำหนดผู้เล่นคนนั้นจะถูกขับออกจากลีกทันทีส่วนทีมที่กระทำผิดก็จะได้รับการลงโทษทางวินัยอย่างหนักรวมถึงการถูกตัดสิทธิ์ในการคว้าตัวผู้เล่นต่างชาติและโควต้าเอเชียในฤดูกาลถัดไปเพื่อป้องกันการจ่ายเงินใต้โต๊ะหรือการทุ่มเงินมหาศาลเกินเกณฑ์เพื่อดึงตัวผู้เล่นระดับท็อปคือโควต้าเอเชียเนี่ยมันก็มีส่วนที่เหลื่อมล้ำกันอยู่นะครับว่าใครเป็นยังไงโดยเฉพาะญี่ปุ่นซึ่งเราจะเห็นว่าเขาก็มีมาเล่นอย่างฮารุโยะนะครับชิมามุระฮารุโยะหรือจัสติสฮิกแมนหรือเรนะโทโคคุซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรียงลำดับเลยเนี่ยคือญี่ปุ่นอาจจะไม่ถึงกับเป็นตัวท็อปแต่ก็มีตัวเก่งอย่างฮารุโยะเนี่ยหลายคนคงงงว่ามาได้ไงดังนั้นก็มีโอกาสที่เขาอาจจะดึงมาได้ถ้าเกิดว่ามองจากญี่ปุ่นแล้วรองลงมาก็คงจะเป็นไทยซึ่งแน่นอนด้วยความที่นักกีฬาโควต้าเอเชียเนี่ยเอาจริงคือตามสายตาเราฝีมือเนี่ยมันมีความเหลื่อมล้ำกันอยู่แต่ค่าจ้างเท่ากันดังนั้นผมเชื่อว่าสโมสรเกาหลีใต้เขาคงมองประมาณนี้แหละก็เลยอยากจะ มีดีลลับคว้าตัวโดยจ่ายค่าจ้างเพิ่มเติมหรือว่าอะไรหรือเปล่าโคโวก็ต้องเฝ้าระวังถ้าสมมติฝีมือเท่าๆกันหมดนะครับก็ก็ว่าไปจ่ายเท่าๆกันแต่เนี้ยฝีมือมันเหลื่อมมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างขัดแย้งแล้วก็แฟนวอลเลย์บอลเขาก็มองว่ามันไม่ควรจะ fix ค่าจ้างอาจจะมีมากบ้างน้อยบ้างหรืออะไรประมาณนี้มันมันควรจะเหมาะสมกว่าเพราะบางคนฝีมือดีแต่คนหนึ่งที่ดูแล้วน้อยกว่าอย่างเห็นได้ชัดแล้วมาได้ค่าจ้างเท่ากันนะครับจริงๆแล้วผมก็งงแล้วเขาว่าเขาไม่เห็นปัญหานี้เหรอ <laughs> น่าจะ อิสระเรื่องของค่าจ้างนิดนึงเพราะว่าพอจะเกิดดีลลับเนี่ยอ่ะอย่าง ผมเชื่อว่านะครับโควต้าเอเชียของปีนี้น่าจะมีหลายคนที่หลุดในปีหน้าแต่โมเมเนี่ยก็กำลังเร่งเซ็นอยู่และดีไม่ดีเนี่ยโมเมอาจจะได้รับการติดต่อจากทีมอื่นก็ได้ว่าเดี๋ยวจ่ายนู่นจ่ายนี่นะแต่แน่นอนนะครับว่าพอเจอกฎโคโวข้อนี้เข้าไปก็ต้องระวังกันนะครับแล้วก็ห้ามทำผิดกฎ แล้วก็ผู้เล่นคนอื่นที่ไม่ได้ยังยังไม่ได้มา try out หรือว่าในฤดูกาลนี้เล่นอยู่ลีกอื่นนะครับเล่นอยู่ลีกอื่นดีไม่ดีก็ได้รับการติดต่อแล้วส่วนค่าจ้างหรืออะไรเนี่ยแน่นอนว่าคงจะยากที่จะมีการจ่ายเกินแต่ได้แหละครับผมเพราะว่าทางสโมสรก็คงอยากจะมัดใจแหละโดยตามปกติแล้วก็คงจะมีโบนัสมีอะไรเพิ่มเติมเจอกฎแบบนี้เข้าไปนะครับเรียกว่าหนาวกันเลยทีเดียวแต่ก็อย่างที่เราทราบนะครับว่าบางทีเกาหลีใต้ก็มีอะไรที่แบบว่าแอบๆอยู่ <laughs> ไม่รู้จะมาในรูปแบบไหนนะครับก็ต้องติดตามดู สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ